ในที่นี้คุณผู้ฟังต้องเคยดูหนังดูซีรีส์ใน Netflix กันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ คือมันก็มีกระแสเกี่ยวกับคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง หรือว่าอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม การดูหนังใน Netflix มันไม่ดี ซึ่งไอเดียมองว่าถ้าคิดว่ามันไม่ดี มันก็ไม่ดีค่ะ แต่ถ้าคิดว่ามันดี มันก็ดีค่ะ จะคิดแบบไหนก็ถูกอีกละค่ะ เพราะว่าการดู Netflix ของแต่ละคนมันก็ดูไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ส่วนคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับการดู Netflix ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ส่วนตัวของไอเดียนะคะ ไอเดียก็มองว่าการดูหนังใน Netflix เนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะคะ 1แหละเราได้ความบันเทิง 2 เราได้เรียนรู้ภาษาด้วยค่ะ เพราะมันมีภาพยนตร์มีหนังจากหลากหลายประเทศมากๆ สำหรับใครที่เรียนภาษานี่ถือว่ามีประโยชน์มากๆค่ะ เพราะว่าเราฟังจากเจ้าของภาษาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีซับไทยให้เราได้อ่านด้วย ทำไมจะไม่ดีใช่ไหมคะ เวลาที่เราต้องการที่จะเรียนภาษา แต่วันนี้ค่ะ มีซีรีส์หนึ่งที่ไอเดียรู้สึกว่าดูแล้วชอบมากเลยค่ะ นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง How to Get Rich ซีรีส์นี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ 8 ตอนค่ะ ซึ่งคนที่เขาดำเนินรายการนะคะ เขาชื่อคุณรามิตค่ะ ซึ่งเขามี YouTube ช่อง I will teach you to be rich เหมือนเขาก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินค่ะ ก็คือมีความรู้เรื่องการบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลนั่นแหละค่ะ ซึ่งไอเดียของการทำซีรีส์นี้ค่ะ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ คือมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับตัวของไอเดียเองนะคะ ที่การที่ผู้ชมทางบ้านก็คือส่งอีเมลไปหาเขาเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเงินที่เขามี แล้วเขาอาจจะต้องการที่ออกจาก วงจรการเงินที่มันมีปัญหาค่ะ ซึ่งบุคคลที่อยู่ในซีรีส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าคนที่มีชื่อเสียง หรือว่าคนที่มีรายได้สูงๆอะค่ะ เขาก็มีปัญหาทางด้านการเงินที่เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่สำหรับบางคนนี่คือมันเป็นปัญหาจริงๆค่ะ ที่เขาเนี่ยหาทางแก้ไม่ออกว่าเขาจะเริ่มจากจุดไหน มันต้องเริ่มต้นยังไง ซึ่ง ไอเดียก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นเฉพาะบ้านเรานะ ที่มีปัญหาเรื่องของการเงินส่วนบุคคลค่ะ ฝั่งของอเมริกาเขาก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ สิ่งที่ไอเดียชอบเกี่ยวกับซีรีส์นี้นะคะ คือเราได้เห็นวิธีการคิดวิธีการจัดการของคุณรามิตว่าเขาเริ่มต้นจากจุดไหนก่อน เพื่อช่วยคนที่เขามีปัญหาทางด้านการเงินค่ะ ซึ่งเราสามารถดูแล้วก็วิเคราะห์ตามแล้วก็นำมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเราค่ะ ซึ่งไอเดียได้ยินคำถามเขา เขาอาจจะถาม ผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะว่า คือชีวิตความร่ำรวยของคุณที่คุณต้องการอ่ะมันเป็นแบบไหน เขาจะถามคำถามนี้กับทุกคนเลยค่ะว่า คุณอ่ะบอกว่าคุณอยากรวยแต่ว่าอยากรวยของคุณอ่ะชีวิตที่ร่ำรวยของคุณอ่ะมันเป็นแบบไหนเขาก็จะให้สมุดการบ้านคนละเล่มเพื่อไปเขียนว่าคุณอยากมีชีวิตที่ร่ำรวยแบบไหนก็เขียนออกมาแล้วก็สเต็ปต่อมาเขาก็ให้วางแผนว่าคุณอ่ะจะต้อง ตัดอะไรแล้วก็ต้องเพิ่มอะไรและถ้าหากว่า คุณเขียนเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะในซีรีส์เนี่ยคุณรามิตเขาก็จะมาตรวจเช็คอีกทีว่าแผนของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงก่อนอื่นเลยเขาก็ต้องดูว่าความต้องการของคุณเป้าหมายของคุณน่ะทางการเงินคืออะไรเสร็จแล้ว แผนการของคุณคืออะไรซึ่งคุณรามิตเขาก็มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลให้กับบุคคลร่ำรวยมากมายใช่ไหมคะเขาก็จะมีประสบการณ์เขาก็จะมองภาพออกว่าถ้าเป้าหมายของคุณเป็นแบบนี้แล้วแผนการของคุณเป็นแบบนี้มันดีหรือไม่ดีถ้าดีเขาก็ให้คุณทำแต่ถ้าไม่ดีเขาก็จะช่วยแก้และปรับเพราะว่าเขามองว่าถ้าคุณต้องการแบบนี้แล้วเป้าหมายของคุณแผนการค่ะเป็นแบบนี้มันไม่น่าจะไปถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยปรับช่วยแก้ทำให้ชีวิตการเงินของ ผู้เข้ารายการหรือว่าในรายการในซีรีส์ของเขาอะค่ะมีชีวิตที่ดีขึ้น ปัญหาทางด้านการเงินนะคะมันไม่ทำให้ชีวิตใครมีความสุขเลยค่ะต่อให้คุณจะมีรายได้เดือนละหลายๆแสนหรือว่ามีรายได้มากหรือว่ารายได้น้อยแต่ถ้ามันเป็นการใช้แบบเดือนชนเดือนค่ะ คือหลายๆคนเขาก็จะมีชีวิตที่แบบไม่มีความสุขบางคนนะคะถึงขั้นไม่อยากเปิดดูบิลค่าใช้จ่ายต่างๆของตัวเองเพราะว่าดูแล้วมันเครียดซึ่งถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะมีความเครียดเกี่ยวกับการเงินของเรา เราจะต้องหาปัญหาของมันให้เจอค่ะว่าปัญหาจริงๆของต้นเหตุทางการเงินของเราอ่ะคืออะไรหลังจากที่เราหาปัญหาเจอแล้วนะคะเราจะต้องกล้ายอมรับถึงปัญหานั้นค่ะถ้าเราอ่ะไม่สามารถแก้ปัญหามันได้ด้วยตัวเองเราต้องหาคนมาช่วยค่ะอย่างน้อยหาเพื่อนคุยก็ยังดีค่ะ ปัญหาการเงินนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติจริงๆนะคะเป็นปัญหาระดับโลกเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าเหมือนจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเราใช้เงินกันอยู่ทุกวันแต่เรากลับดันไม่มีความรู้ทางด้านการเงินทำให้เราเนี่ยติดกับดักการใช้เดือนชนเดือน ซึ่งไอเดียมองว่าเราสามารถเรียนรู้กันได้ค่ะ ความรู้เนี่ยมันไม่มีใครรู้มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว เราสามารถพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ได้สำหรับคุณผู้ฟังนะคะ ท่านใดที่สนใจต้องการดูซีรีส์ How to Get Rich แล้ววิธีการคิดเกี่ยวกับการเงินของคุณผู้ฟังจะเปลี่ยนไปค่ะ เห็นไหมคะว่าการดู Netflix ใครว่าไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ ทำให้เราเนี่ยได้รู้ชีวิตจริงของประเทศอื่นว่าเขามีปัญหาอะไรหรือว่าเราจะดูเพื่อความบันเทิงมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเราดูไม่บ่อยใช่ไหมคะ หรือว่าเรารู้ว่าเราดูไปเพื่ออะไร หรือว่าเราก็บริหารจัดการเวลาในชีวิตของเราได้ดี ก็ดูก็ไม่เสียหายอะไรค่ะ เราก็ต้องหาความสุข หาความบันเทิงให้กับชีวิตของเราบ้าง ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนะคะ ฟังแล้วรู้สึกชอบหรือคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายเดียพอดแคสต์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ